สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก โอ้ย ฝนตกแฮงมื้อคืนนี่ค่ะ ยายนกก็เลยพามาเบิ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็คือถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ น้ำมันจะท่วม นี่ ฝนตกหลาย น้ำท่วมคลองไส้ไก่ของยายนก ก็เลยพามาเบิ่งปลาบืน ปลามันอยากออกจากคลองนะคะ เมื่อกี้ย่างมาก็เต็มหนึ่งอยู่แถวนี้นะคะ ฝนตกประมาณหว่างตี 5 นี่ค่ะ มันก็ค่อนสิแจ้งล่ะ ก็เลยมาเบิ่ง บัดนี้ป๊าด น้ำเต็มบ่อ เกือบว่าบ่ทันปลามันออกมาจากบ่อนะคะ ถ้าลักษณะนี้ก็คือพี่น้องก็ต้องหาแนวมา ตาข่าย เพิ่นฮ้องตาข่ายมาอ้อมไว้เด้อค่ะเด้อ มาอ้อมมาล้อมไว้ พู้นๆ เบิ่ง เบิ่ง ถ้าบ่ซั้นไปเบิดแท้ๆ ล่ะพี่น้อง เพราะว่าปลามันเห็นน้ำฝนน้ำมาใหม่นี่ มันก็อยากเล่น อยากหากินเนาะ บางทีมันก็มีแนวกินอยู่ในดิน มีพวกไส้เดือน มีอะไรอย่างนี้ มันก็จะขึ้นมาเล่นแบบนี้แหละค่ะ การป้องกันก็คือหาตาข่าย หาอะไรนะ สังกะสี หรือว่ากระเบื้องเก่ามาล้อมไว้เด้อค่ะเด้อ ป้องกันปลาบืนออก เมื่อกี้นี่เต็มหนึ่งแถวนี้ บัดนี้พอมาถ่ายเบิ่งแล้วตื่นตกใจลงไปแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นมาอีกนะคะ เพิ่นฮ้องว่าปลามันบืน ปลามันเจอน้ำฝน ปลาใหม่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายนกก็จะไปหาสังกะสี หาตาข่ายมาล้อมไว้เด้อค่ะเด้อ นี่เบิ่งเพิ่นมาแล้วนี่ หม่องใดที่น้ำมันจะท่วม จะล้นเนี่ยค่ะ น้ำจะล้นออก จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ช่วงฝนตกแฮงๆ นี่ก็จะเต็มหนึ่ง เต็มทั้งปลา เต็มทั้งน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวยายนกจะหาแนวมาล้อมไว้ก่อนเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ